สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ มาพบกับผม Super Lucky นะครับ ในเกม Demon Legend อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครเกียวเมนะครับผมเป็นตัวแนวหน้านะครับที่ป้องกันได้ดีมากๆเลยครับ เพราะผมอะได้อธิบาย skill ของสายนักล่าแล้วนะครับ แล้วก็สายสนับสนุนละ ก็มารีวิวในส่วนของแนวหน้าบ้างนะครับนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเกียวเมเนี่ยเป็นตัวที่ถึกมากๆเลยนะครับ จะผมต้องดูให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าก่อนที่จะพูดถึงเกียวเมนะครับ ผมต้องดูในส่วนของทักษะของเกียวเมก่อนเลยว่าผมอะได้อัพหรือเปล่า แล้วอัพหรือเปล่า อัพมากแค่ไหนนะ ทำไมมันถึงถึกจังนะ ถ้าได้ดูคลิปของซาเนมินะครับ ว่าเออเกียวเมมันถึกจริงๆนะ ทำไมไม่ตายสักทีนะครับ คือมาดูกันครับว่าผมอะอัพเกียวเมยังไงบ้างนะ อ่ะ อ่า เพื่อนๆจะเห็นว่า อ่ะ ผมไม่ได้อัพเลยนี่ แล้วทำไมมันถึกมันยืนนานจังเลยอะเกียวเมเนี่ยนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของเกียวเมที่ผมมีนะครับ ว่าผมใส่อะไรบ้าง แล้วผมอัพอะไรบ้าง อัพสุดหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาดูครับ ก็ยังเป็นอาวุธสามดาวอยู่นะ แล้วก็ตัวเนี้ย Artifact เนี่ยผมใส่นี่นะครับ ลดความเสียหายนะครับ แล้วก็ เอส พี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าหากใช้งานกับฮีโร่ฝ่ายน้ำเนี่ยก็ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยช่วยให้เกียวเมเนี่ยนะครับ ถึกขึ้นมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของอาวุธอันนี้เนี่ย ผมเลือกในส่วนของกล่องนะครับ Super วี ไอ พี นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมได้จากกล่องไหนนะครับ แล้วอันเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยนะครับ มันได้มาจากนี่ด้วยนะครับ ได้มาจากในส่วนของว่าที่ที่เพื่อนๆน่ะจะต้องปั่นอันดับนะครับ เป็นอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมแอบไปเห็นนะครับในส่วนของอาคาสะไฟเนี่ย ที่สองที่สามเนี่ย ในการปั่นตัวละครก็ได้กล่องนี้แล้วนะครับ กล่องอันนี้นะ กล่องเขาเรียกว่าอะไรนะ กล่อง Red Super วี ไอ พี Artifact นะครับผม อ่ะ ก็เลือกอันนี้นะครับ คราวนี้กล่องนี้มันก็ได้ง่ายขึ้นละ เพื่อนๆก็ถ้าหากว่าได้ที่สองที่สามเนี่ยเพื่อนๆก็มีโอกาสได้ แล้วมันมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่มันเริ่มแจกเริ่มมีขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเร็วๆนี้เนี่ย หลังจากอากาศไฟเนี่ย พวก Artifact ที่มันมีระดับที่ดีกว่านี้มันเริ่มเข้ามาแล้วนะ เหมือนกับของเวียดนามนะครับ อ่าโอเคครับ เรามาดูในส่วนของ ตัวเกียวเมดีกว่าครับว่าอ้าวทำไมอ่ะทำไมมันถึกขนาดนี้ถึงแม้ว่ามีเลือดเยอะ ลดความเสียหายแล้วก็ก็ยังไม่ก็แต่ก็ไม่ได้อัพ skill ของกิลเลยนี่นาแล้วทำไมมันถึงถึกจังเลย อ่านะครับ เรามาดูกันเลยครับ อ่าในในส่วนของท่าไม้ตายนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย โจมตีเป้าหมายสูงสุดสามเป้าหมายนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ไม่ต้องมองความเสียหาย damage จากตัวแนวหน้าเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันทำมาเพื่อป้องกันตัวละครในทีมเรานะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ อ่า ลดการเจาะเกราะของเป้าหมายลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเกราะแตกนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมทั่วไปเนี่ย เวลาเกราะแตกมีเหมือนว่าเกราะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ลดการเจาะเกราะไปนะครับ สมมติว่าตีไป สมมติว่ามีมีตัวที่ตีเจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตีไปเนี่ยปุ๊บ อ้าว เกราะเราก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ลดการเจาะเกราะจาก เขาเอาใหม่เอาใหม่ ผม ผมอธิบายใหม่ ถ้าหากว่าสมมุติว่า ฝ่ายศัตรูเนี่ยนะครับ เจาะเกราะเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็จะลดส่วนในเจาะเกราะของศัตรูไปนะครับ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่า ศัตรูเนี่ยจะตีเราไม่เข้านะครับ ในเวลา สาม turn นะครับ และนะครับ มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะยุยั่วยุเป้าหมายเป็นเวลา สอง turn นะครับ ก็คือให้ศัตรู คือมาตีแต่ตัวเกียวเมนะครับ ไม่ต้องตีตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอื่นเนี่ยก็จะไม่โดน damage นะครับ ก็จะมาอยู่ที่เกียวเมตัวเดียวนะครับผม แล้วส่วนนี้ก็คือ มีการโต้กลับด้วยนะ มีการจะได้รับเอฟเฟกต์โต้กลับอีกสาม turn นะ ก็คือเหมือนตี เหมือนกับเขาตีมาเราตีกลับเขาตีมาเราตีกลับนะครับ เป็นเวลาสาม turn นะครับ แต่ด้วยความที่พลังโจมตีหรือว่า damage ของมันอ่ะไม่เยอะมากนะครับ ก็ ก็ไม่ค่อยได้เหมือนกับเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยได้ช่วยในการแบบลด damage ของศัตรูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตอบโต้เมื่อโจมตีตอบโต้ศัตรูพื้นฐานพร้อมกับเอฟเฟกต์โจมตีนะครับ เมื่อเมื่อถูกโจมตีจะตอบโต้ศัตรูด้วยการโจมตีพื้นฐานนะครับ เป็นก็คือตีปกตินะครับ พร้อมกับเอฟเฟกต์การโจมตี เออ ก็เอฟเฟกต์เฉยๆก็ตีเฉยๆ มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะฮะ อ่า มาดูอันที่สองนะครับ ก็คือเป็น skill ติดตัวนะ ก็คือ การได้ยินที่ดีขึ้นนะฮะ ก็คือเป็นในส่วนของเพิ่มพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เยอะนะ แล้วเพิ่มโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเพิ่มการต้านทานความเจาะเกราะของตัวมันเองเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ยั่วยุมาเนี่ย รวมบวกกับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็รวมเป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ ยังไงอะ ก็เจาะเกราะไม่เข้าอยู่ดีนะครับ แล้วก็ไม่สามารถสร้างความเสียหาย critical ได้ด้วยนะ ศัตรูไม่สามารถสร้างความเสียหาย critical กับตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ออสตัวนี้ไม่สามารถสร้างความเสียหาย critical ได้ก็คือตี ตีได้ตีธรรมดาเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มการเพิ่มความ แต่เพิ่มความต้านทาน critical ก็คือเหมือนกับถ้าตีมา critical มา หนึ่งร้อยนะ ก็ลดไปละเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในส่วนที่สามในรูปแบบที่สี่นะครับ ตรงนี้ หินภูเขาไฟการพิชิตอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็เป็นการโจมตีพื้นฐานนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ อ่า สูงสุด หนึ่งพัน นะครับ โอ้โห ก็ ก็ถือว่าเยอะนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ และมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยุศัตรูเป็นเวลาสอง turn นะ ก็ยั่วยุนั่นนะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ศัตรูก็จะตีแต่เกียวเมนะครับ ก็คือไม่ตีตัวอื่น ทำให้ตัวอื่นเนี่ยก็ยืน chill นะครับ ก็คือสามารถที่จะทำ damage ได้ต่อไปนะครับ ก็คือเลือดก็จะจะคงเหลืออยู่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่สามารถทักษะได้ และไม่สามารถโจมตีบุค บุคคลที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ อะไรอะ ไม่สามารถใช้ทักษะได้และสามารถโจมตีบุคคลที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ได้ ก็คือเหมือนกับว่าอะไรอะ โยยุเนี่ยคือเหมือนกับผมผมนั่นนะ คือแบบว่าเหมือนกับว่า ก็คือตีกลับอะเป็นโยยุอะครับ แล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับผม อ่ะ อันนี้อัน อันสุดท้ายนะครับ ความแข็งแกร่งและความอดทนอันยิ่งใหญ่นะครับผม เมื่อคุณถูกโจมตีพื้นฐานหรือทักษะนะครับ ที่ไม่สำคัญนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเพิ่มการป้องกันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มมันตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความต้านทานการเจาะต่อ เจาะเกราะนะฮะ พูดผิดและลิ้นพันกันละ เจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสอง turn นะครับ สำหรับนะครับ เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ คือเพิ่มการป้องกันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้เพื่อนเราตัวทั้งตัวเองเนี่ย สิบ ถึกขึ้นอีกนะ ก็คือป้องกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเพิ่มความเจาะเกราะเพื่อนอีกนะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็รวมเป็นเท่าไหร่ฮะ จากอันนี้เป็น สามสิบห้า ใช่ไหม สามสิบห้า กับ ยี่สิบ ก็เป็น ห้าสิบห้า แล้วก็เพิ่มเพื่อนไปด้วยนะ เป็นเวลาสอง turn นะ สำหรับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วของคุณอีกนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับ ก็ จากที่ดูเนี่ยคือเกียวเมเนี่ยนะครับ ก็คือผม ผมลองใช้เองนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเนี่ย มันไม่ได้โหดแบบขนาด ซาเนมินะครับ หรือ หรือเทน เทนเงินเสียงนะครับ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ย ลด ทำให้ทีมเราเนี่ยอยู่ได้นานนะครับ แล้วทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการตี พี วี พี หรือ หรือเหมือนกับว่า หรือเราไปตีพวก พวกกิลด์อะ บอสกิลด์เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ damage ที่ได้ ที่ได้รับเนี่ยลดลงนะครับ อย่างเช่นแบบ อย่างเช่นตัวซาเนมินะครับ ที่ ที่ผมให้ดูคลิปไปนะครับ คือไอ้ตัวดาบีผมขาวสามตัวเนี่ยทำ damage ได้เยอะมากเลยนะ ผม ผมบอกเลยนะ ก็คือ ผมอะไม่มีโอกาสเล่นอีกก่อนที่ ที่มันจะมี ไอ ดี หนึ่งนะ ที่ผมเล่นนะครับ ก็คือเล่นมานานแล้ว ก็คืออยู่เซิร์ฟ เซิร์ฟต้นๆนะครับ แล้วก็ ผมอะเป็นตัวทำ damage ได้สูงที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า คือด่านเนี้ยผมอะตีเท่าไหร่รู้ไหมครับ ตีแค่เพียงแค่ร้อยสามสิบเท่านั้นเองครับ คือ คือได้แค่นั้นนะครับ ก็คือเนี่ย พอมา ไอ ดี นี้นะครับ ก็คือมีเกียวเมเนี่ยคอยลด damage ในส่วนนี้ไปนะครับ แล้วก็ สวนกลับได้นะครับ แล้วก็ทำให้ยื้ออยู่ได้นาน แล้วทำให้ซาเนมิเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอะได้อยู่นานนะครับ แล้วเขาก็ตีเรื่อยๆ ทำ damage เรื่อยๆ ทำ damage เรื่อยๆ ก็คือท้ายท้ายท้าย turn นะครับ เป็นเอฟเฟกต์เลือดออกนะครับ อากาศะก็จะทำท้าย turn เหมือนกันนะ แต่ combo กันอย่างแบบสนุกสนานเลยนะครับ แล้วเทนเงินเทนเงินเสียงเนี่ยก็ตีตีตีแบบรัวๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจเพื่อนๆอาจบางคนอาจจะมองข้ามตัวเหมือนกับ ตัวตัวแบบป้องกัน damage จากศัตรูเนี่ย ไปนะครับ แล้วก็มองว่าอ้าวถ้าหากตีแบบแรงๆไปเลยเนี่ยจบไวๆเนี่ยก็ แค่นั้นนะครับ แต่ว่าปัจจัยหลายอย่างนะครับ ก็คือ พี วี พี ผมไม่เถียงหรอกก็คือจบไวอะดี แต่ว่าในการเล่นเกมนี้เนี่ยผมมองว่า มันไม่ได้แค่ตีคนหรือว่าตี monster ที่แบบไม่ได้เก่งมากนะ มันต้องตีบอสกิลบอสปีศาจบอสอะไรอีกหลายบอสนะครับ ที่มันจะกำลังจะมาเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ ตัวที่มันลด damage เพื่อนๆได้ทำให้เพื่อนยืนอยู่นานเนี่ย ผมว่าสำคัญมากๆนะครับในในในเกมนี้นะครับ ก็ส่วนของเกียวเมเนี่ย ผมอะไม่ได้อัพอะไรมากนะ ในส่วนตรงเนี้ย เห็นว่าเป็นเครื่องรางสีม่วงเลยนะครับ ถ้าหากว่าผมอัพไปถึงแดงเนี่ย ผมว่าเกียวเมเนี่ยจะถึกขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะช่วยลด damage เพื่อนได้ได้ยืนได้นานมากกว่านี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ แนะนำนะเกียวเมนะครับ แต่ว่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบอ่ะข้ามมันก็ข้ามได้นะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับว่า ต้องจำเป็นที่แบบต้องมีนะ ต้องมีนะ แต่ว่าคนที่มีงบหรือหรือ หรือมันอยากที่จะตีบอส ที่แบบให้ยืนนานๆเนี่ย ก็คือเราก็ควรที่จะมีไว้นะครับ ติด ไอ ดี ไว้บ้างก็ดีนะ ก็คืออัพแค่ สิบ ดาวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ ผมว่านะครับ ก็ถือว่า ตัวเกียวเมเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าเลือกใช้แล้วกันนะครับ ก็คือเหมือนฝาก เกียวเมนะครับ ก็คือเสาหลักที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งของของเรื่องนะครับ ไว้ ด้วยนะครับผม ก็สำหรับการอธิบายนะครับ ละครเกียวเมเนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ ฝากติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ